เอาละครับเดี๋ยวเราก็สตาร์ทกันครับไปพอสตาร์ทเสร็จแล้วเราก็ต้องสตาร์ทเหมือนมอไซค์ครับก็คือบีบเบรกหน้าบีบเบรกหน้าหลังก็ได้แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยครับถ้าพร้อมใช้งานแล้วปุ่มไฟเขียวก็ขึ้น
โอเค
โอเคครับผมก็บิดได้เลยนะครับ รถนะครับผมวิ่งได้ที่ ยี่สิบห้า กิโลถ้วนๆนะครับผมแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โวลต์น่าจะเป็นประจุแบตนะครับ สิบสี่ โวลต์ ตัวรถเองก็จะเชื่อมต่อ จี พี เอส นะครับซึ่งรถต้องบอกว่าเป็นรถที่รถทดลองขับหรือรถ demo นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณเท่าที่ผม จะไม่ผิดนะมีห้าร้อยคันทั่วโลกนะครับ รถมันถึงต้องติด จี พี เอส ตลอดแล้ว จี พี เอส นะครับจะส่งข้อมูลเข้าไปของเว็บ Yamaha นะครับตอนนี้เราจะใช้โหมด Standard นะครับผมเป็นโหมดแรกในการออกเดินทางนะครับ ปกติรถไฟฟ้านะครับผมถ้ากำเบรกปุ๊บแล้วเร่งนะครับมันจะตัดทันทีแต่อันนี้ไม่ตัดครับผม ก็แรง torque นะครับในโหมด Standard ประมาณประมาณประมาณจาก Data นะครับยี่สิบสี่นิวตันเมตรก็ รู้สึกว่าไม่ได้ปื๊ดป๊าดขนาดนั้นนะครับก็ต้องใช้คันเร่งเยอะนิดหนึ่งในการออกตัวนะครับ ก็ feeling ตอนนี้นะครับผมจากที่ทดสอบนะครับ จากการโยกซ้ายโยกขวาก็รู้สึกได้ว่าตัวรถนะครับผมก็ feeling ตอนนี้นะครับรู้สึกได้แค่ว่า ด้านหน้ารถนะครับมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น power mode นะครับผมก็รู้สึกโอเคนะครับดีขึ้นนะครับ อ๋อที่สำคัญนะครับผมตัวรถนะครับมีระบบ traction control นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยังหาปุ่มปิดไม่เจอผมไม่รู้ว่าเขาปิดได้หรือเปล่านะ traction control นะครับ ตอนนี้นะครับผมถ้าวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้นะครับตัวรถสามารถวิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวรถ จากตรงนี้ไปเขาใหญ่นะครับจะเหลือเท่าไหร่ โอเคครับตอนนี้ก็ขี่มาได้สักพักนะครับผมก็รู้สึกได้ว่าส่วนตัวผมนะผมต้องการเบรกหน้าให้มันหนึบกว่านี้นะครับผมเพราะว่า มันยังมีจังหวะที่แบบต้องรอนิดหนึ่งอะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ แต่โดยรวมการขับขี่ก็ตามสไตล์รถไฟฟ้าครับมีโหมดให้เล่นเยอะลูกเล่นเยอะมี traction control นะครับ ก็ถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยก็สบายเลยครับผมถ้าใครอยากซิ่งนะครับผมก็ ระบบเบรกนะครับนิดหนึ่งเบรกหน้านะครับ โอเคครับจากที่ผมได้ลองเล่นระบบหลายๆอย่างดูแล้วนะครับผม traction control นะครับสามารถปิดได้ครับ โอเคผมหลังจากที่เราปิด traction control เสร็จแล้วนะครับปุ่มไฟ traction control นะครับจะโชว์ตลอดเวลานั่นหมายถึงครับว่า traction control ปิดนั่นเองนะครับ เอาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองโหมดถอยหลังกันนะครับผมไปจัดไป พร้อมนะครับ ข้างหลังไม่มีใครนะครับผมไปแล้วครับถอยหลัง หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ก็เท้าประคองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถามว่าโหมดถอยหลังแรงไหม ก็ช่วยได้นะครับในกรณีที่เราจอดบนเนินหรืออะไรแล้วเราถอยหลังนะครับแต่ว่าถามว่า มันก็ไม่ได้ถึงขั้นได้ทรงตัวได้ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับ กับโหมดถอยหลังนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ ประมาณครึ่งทางของการทดสอบนะครับเรียกได้ว่า ก็ได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าเป็นความ stiff ของช่วงล่างหรือว่าความความแข็งความแบบความนุ่มความนิ่มการระบบรองรับน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับก็ต้องบอกว่า เจ้า อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมช่วงล่างนะครับผม เป็นรถที่พัฒนามาจาก เอ็น แม็กซ์ ใช่ไหมแต่ว่ามีช่วงล่างที่แน่นกว่า เอ็น แม็กซ์ มากๆเลยซึ่ง ลองซับแรงได้ดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมผมคิดว่าเบรกหน้า อาจจะต้องแบบใส่ที่มันมี pot ใหญ่กว่านี้นะครับมันเป็น pot เดียวใช่ไหมมันมันถามว่ามันอยู่ไหมในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่ครับแต่ว่า มันอยู่ในแบบถ้าเราต้องการให้มันจอดเลยมันมันต้องใช้ระยะนิดหนึ่งนะครับ เผื่อต้องใช้ระยะเผื่อนิดหนึ่งดีกว่าอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม อ๋อและที่สำคัญนะครับรถไฟฟ้า รถ อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าก็จะไม่เหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับคือรถไฟฟ้าทั่วไปถ้าเวลาเรากำเบรกเราเราเร่งคันเร่งแล้วเรากำเบรกใช่ไหม มันจะตัดนะครับ แต่ อี ศูนย์ หนึ่ง ไม่ตัดนะครับก็ยังปล่อยให้มีการทำงานของมอเตอร์ต่อไปนะครับเรียกได้ว่าก็เวลาดันขึ้นเนินหรืออะไรยังไงนะครับมันทำให้เรา แบบ จะพูดว่ามันทำให้เราสามารถขี่ไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเสียจังหวะในการที่เราต้องเติมคันเร่งใหม่หรือเร่งคันเร่งใหม่นั่นเองนะครับ